สวัสดีครับวันนี้มาทำสุกี้แห้งกันนะครับผมใส่เนื้อไก่นะครับผมเนื้อไก่หมักนุ่มๆนะครับผมแล้วก็รสชาติเรียกว่าอร่อยมากๆเลยนะครับเส้นก็นุ่มผักก็นิ่มกำลังดีนะครับผมเดี๋ยวแอตต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับคอยติดตามกันนะครับผม นี่ครับมาดูครับวัตถุดิบก็จะมีเนื้อไก่นะครับผมล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็มีส่วนของต้นหอมนะครับใบขึ้นช่ายนะครับผม2อย่างนี้ถ้าใส่เยอะๆจะดีเลยนะครับผมแล้วก็ผักบุ้งจีนนะครับผักกาดขาวนะครับแค่นี้เองนะครับผมนะครับ เพื่อนๆจะใส่ผักชนิดใดก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับสุกี้นี่ไม่จำเป็นต้อง ว่าจะต้องใส่ผักแบบนี้นะครับนะครับ สำหรับไก่นะครับผมพอล้างเสร็จนะครับผมก็หมักด้วยซอสหมักของแม็กกี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงแล้วก็น้ำมันหอยไปนิดนึงครับแล้วก็คลุกเคล้านะครับทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีนะครับเนื้อไก่เขานิ่มง่ายนะครับส่วนถ้าเป็นเนื้อหมูก็ไว้นานหน่อยนะครับเพื่อนๆส่วนอย่างอื่นก็จะมีกระเทียมนะครับผมแล้วก็ไข่ไก่นะครับแล้วก็วุ้นเส้นนะครับผมเพื่อนๆเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายพริกไทยป่นนะครับ น้ำมันงาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็น้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่คือขั้นตอนนะครับการเตรียมนะครับ สำหรับผักกาดขาวนะครับแล้วก็ผักทุกอย่างนะครับเมื่อล้างเสร็จก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหั่นเป็นท่อนๆไว้นะครับ นี่ครับผักบุ้งนะครับ ผักกาดขาวต้นหอมใบขึ้นช่ายนะครับแล้วก็สำหรับ วุ้นเส้นนะครับแอตตอมก็ซื้อแบบที่เขาแช่สำเร็จรูปมาแล้วนะครับครึ่งกิโลนะครับเนื้อไก่ครึ่งกิโลนะครับแล้วก็กระเทียมก็ ทุบแล้วก็สับๆไว้นะครับส่วนในถ้วยเล็กๆก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็พริกแดงพริกแดงแล้วก็พริกสวนนะครับหั่นซอยสำหรับการทำน้ำจิ้มนะครับแล้วก็มะนาวด้วยนะครับน้ำจิ้มก็ใช้น้ำจิ้มแบบสำเร็จรูปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะลงมือทำนะครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับบอกเพื่อนๆให้เตรียมความพร้อมนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ นี่ครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะครับ แล้วต้อมก็จะผัดจานต่อจานนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ จะฟองหนึ่งหรือ2ฟองก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ คล้ายๆกับการผัดซีอิ๊วนะครับเพื่อนๆ นะครับค่อยๆ ผัดไปนะครับให้ไข่เขาเซ็ตตัวนะครับโดนความร้อนนะครับ หอมครับหอม <laughs> ตามด้วยใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับ แอตตอมก็ค่อนข้างที่จะทานเยอะนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอตตอมจะผัดเป็น2กระทะนะครับอย่าลืมนะครับ แถม <laughs> แล้วก็ตามด้วยใส่ผักลงไปเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ผักบุ้งจีนผักกาดขาวใบขึ้นช่ายต้นหอมนะครับใช้ผักแค่นี้นะครับ ตามด้วย น้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มสุกี้นะครับเทราดลงไปเลยนะครับกะปริมาณด้วยนะครับ เราจะทำสุกี้แห้งนะครับสุกี้แห้งเราจะไม่ใส่น้ำ นี่ครับผัดคลุกเคล้าไปพอผักเขาโดนความร้อนเขาก็จะยุบตัวนะครับ เติม น้ำมันงาไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเราหมักด้วยซอสไปแล้วนะครับ หอมมากครับ ได้ที่แล้วนะครับตักใส่จานเลยนะครับ ไม่ต้องชิมรสชาติเลยนะครับไม่ต้องชิมเพราะว่าเดี๋ยวเราเวลาเราทานเราก็จะตักน้ำจิ้มราดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับน้ำจิ้มนะครับก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะครับยี่ห้อ ก็มีขายในตะกร้าสินค้าของแอตตอมด้วยนะครับแล้วก็มี ส่วนของกระเทียมสับนะครับผมแล้วก็พริกนะครับพริกสวนพริกแดงหั่นซอยแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วก็บีบมะนาวลงไปนะครับสำหรับน้ำจิ้มอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับอร่อยแล้วนะครับทานควบคู่กันนะครับ มาแถมอีกหนึ่งกระทะนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆผัดกระเทียมผัดไก่ให้หอมนะครับแล้วก็ตามด้วยใส่ไข่ลงไปนะครับทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แค่เห็นก็น่าทานแล้วนะ <laughs> นะครับค่อยๆกลับด้านนะครับค่อยๆจับนะครับ ไข่เขาเกาะตัวกันเป็นก้อนเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นไปเลยนะครับ ชอบเส้นมากเส้นน้อยก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักนะครับใส่ทุกอย่างเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับทำเหมือนกัน ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องมาทำเองนะครับผมเพราะว่ามีน้ำจิ้มสุกี้หลายยี่ห้อหลายเจ้านะครับให้เราเลือกทานนะครับ ถ้าเราเคยทานรสไหนยี่ห้อไหนอร่อยก็ใช้ยี่ห้อนั้นเลยนะครับเพื่อนๆตามด้วยเครื่องปรุงนะครับใส่น้ำมันหอยไปหน่อยซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็พริกไทยป่นนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้า นะครับให้ผักเขายุบตัวนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับเพื่อนๆอันนี้คือกระทะที่2นะครับ เห็นไหมครับง่ายนะครับลองไปทำทานนะครับ ยิ่งมีสมาชิกในครอบครัวเยอะนะครับทำทานเองอร่อยคุ้มด้วยนะครับผมและก็ที่สำคัญสะอาดด้วยนะครับทำเองเนาะนะครับผม นี่ครับหอมมากหอมไปหลายบ้านเลยครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะครับนะครับ นี่ครับหน้าตาน่าทานไหมนะครับแล้วก็เราก็ ทานตักทานตามปกติถ้ารสชาติไม่ชอบก็เพิ่มเติมด้วยการ ตักน้ำจิ้มมาราดนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับบีบมะนาวไปด้วยนะครับในน้ำจิ้มนะครับจะเพิ่มความหอมอร่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องและกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมต้อม Channel 53นะครับมีอะไรที่จะคอมเมนต์ที่จะแนะนำแอดต้อมก็ แนะนำในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับเวลาไปไลฟ์ที่ไหนก็จะถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ยินกันนะครับได้ชมกันนะครับ